สวัสดีค่ะ ปันปันลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้ปันปันมาอัปเดตบ้านปันปันค่ะ เพราะว่าพอดีว่าแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ปันปันนะคะเพิ่นถามมาว่าบ้านฮอดไสแล้วปันปันยังไม่ได้อัปเดตเลย ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องบ้าน ฉาบปูนเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเลย นี่ค่ะ อันนี้เป็นห้องแม่กับพ่อนะคะ แม่กับพ่อจ้านี่ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นเศษปูน ปึ๊บเข้าไปข้างในนี่ก็สิเป็น ห้องโถงข้างในค่ะ เป็นห้องรับแขกนะคะ ตรงนี้ พื้นยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ มีแต่ฉาบแล้ว ฉาบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ด้านนอก ภายใน เดี๋ยวเราไปดูภายในห้อง อันนี้ห้องน้องสาวค่ะ อันนี้ก็ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวก็จะแคบนิดนึงนะคะ ห้องครัวจะแคบหน่อย อยู่ติดกับห้องน้ำเลยค่ะ ห้องน้ำอยู่ซ้ายมือ แล้วก็จะมีห้องน้ำสำรองอยู่ข้างนอกยังไม่ได้เฮ็ดนะคะ นี่ก็อันนี้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นห้องคุณยายค่ะ ห้องคุณยายอยู่ตรงกลางเลย กลางบ้านเลยนะคะ นี่ก็ฉาบเสร็จแล้วนะคะ ฉาบปูนเสร็จแล้ว อุปกรณ์ ด้านนอกไปยังไง ปึ๊บ โอ้ บรรยากาศคุณยายด้านนอกก็ดีกัน ต่อไปไปดูห้องคุณตาค่ะ ห้องตาค่ะกำลังปูกระเบื้องค่ะตอนนี้ คืบหน้าไปเร็วกว่าหมู่แล้วนะคะ ปูกระเบื้อง ด้านนอก มีกระฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นห้องของ ปันปันเองนี่ค่ะห้องปันปันค่ะ กล่องไม่รู้เป็นเอียง นี่ค่ะ โอ้ยเป็นห้องใส่ในการ ไลฟ์สดนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วห้องปันปัน นี่คือทาสี ทาแบบเป็นพื้นไว้ก่อนนะคะ สีขาว มาทำอะไรตรงนี้ หืม กินน้ำไป กินน้ำไป ไปนอนเกลี่ยขยะมาก อาบน้ำให้ปุ๊บเกลี่ยขยะมาเหม็นอะไรออกมาจากห้องเลยค่ะนี่ ขี้ดื้อไงนี่ เฮ้ย อันนี้เป็นภายในค่ะเดี๋ยวปันปันพาไปเบิ่งภายนอก ชัดๆอีกเที่ยนึงค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งจั่งซี้ก็บ่ค่อยเห็นมันต้องแบบ นี่ค่ะ ตอนแรกว่าปันปันก็อยากให้แม่เฮ็ดเป็นแบบ สไตล์ลอฟนะคะแบบบ่ต้องไปทาสีอหย่างหลายเฮ็ดแบบ ปูนเปลือยอะค่ะสไตล์ลอฟตรงนี้ แต่ว่ายายไม่ชอบนะคะยายเพิ่นอยากให้ ทาสีอะไรหยังก็ตามใจเพิ่น ตรงนี้ก็สิ เฮ็ดเป็นแนวกันไว้เลยค่ะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นห้องขายของ ของแห้งนะคะพวก สบู่ยาสีฟันขนมอะไรเงี้ยตรงนั้นจะเป็นพวกขายของสดส้มตำก๋วยเตี๋ยวอะไรตรงนี้ตรงนั้นก็จะเป็นห้องแม่นะคะ แต่ตรงนี้ก็สิพอว่าพอสิก่อขึ้น ก้อยปิดนี่แล้วก็เอากระจกมาใส่กันไว้ตรงนี้จะเป็นที่สำหรับบ้านโดยเฉพาะหมองนั่งเล่นนะคะ นี่ตรงนี้ตรงนี้เป็นหมองนั่งเล่นโดยเฉพาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขก ห้องรับแขกแล้วก็เป็นห้องปันปัน ห้องพ่อแม่ ห้องน้องสาว เยี่ยวน้ำป่ะ เยี่ยวน้ำ
ไปหาผู้สาว
กิน บอกคำใดคำนั้น
ว่าเจ้าวันไม่ค่อยก็ไปนั่งบ่มาบ้านนี่ ไปทางสารคามเพิ่นว่าทางนี้บ่
น่ารักมากโอเค
ไปจอดตะบัวแล้วเพราะว่า
ตายอันนี้สนอก
ยายได้อีหยังมา
เพราะว่าย่าเขาย่าทุกคน
บัว
พวกที่จอดพ่วงรถนั่นล่ะ
ใส่
กึ้มเลย กึ๊บเลยเดี๋ยวตอนพ่วงรถ
เอาเจ้าการทั้งคนยังไงมันสารคามมันเมียนบ่ย้ายพะนะ
บัว
เมียนบ่เมียนบ่อยู่เอาตายฮะมาผู้เดียวสิได้กลับบ้านบ่นอเนี่ยตลอด
นี่ค่ะไปซื้อของมาเพิ่มอีกแล้ว ซื้ออยู่ซื้ออยู่บ้านใดพ่อ
บ้าน
เลื่อนลงน้ำตาลไป
บ้านอะไรบ้านบ้านสว่างเดี๋ยวเขาบ้านเราแมนบ้านโนนสะอาด
เดี๋ยวยิ้มรอๆนะ ยิ้มเห็นฟันไหม
คือบ้านอะไรกันเหรอ
<laughs>
บ้านโนนสะอาด
อุ้ย
เป็นแล้วเว้าไทย
บ้านโนนสะอาด
ที่พุ่มผ่าผ่ากันนุ่มๆนี่คือหัวเสียวเลย
โอ้ยนี่นะเนี่ย โอ้ยมันแล้วโลด เอาป่ะนี่นี่ป่ะ นี่มาแรกยังเอา เราจะเอาบัวมาไว้ก่อน เดี๋ยวเอาเอาเอาหินมาห้อยนี่แหละ
มันเป็นยานกล่องเห็นกล่องมันเลยลบเนี่ยนั่น
ปืนแม่นั่นน่ะ
ปัญญาเห็นภาพรวมๆค่ะ เดี๋ยวให้ดู อืม
ก็จะเช็คกระเบื้องปันปันหาตังค์ซื้อกระเบื้องเด้อ
โอเคค่ะ
เรื่องยังไม่พอ
ป้าอยากบอกสูงพี่น้อง เพิ่นคือสิปีนเก้าอี้เฮ็ดเพิ่นบอกว่าอยากใส่อันนี้ เพื่อประหยัดยามมื้อเว้นบ่ต้องเปิดไฟให้มันสว่างพุ่นน่ะพวดน่ะ โพดโพว่าจะ ตาตั้งเอาไว้เฮ็ดหยังบ่ซะ ให้ลมมันเข้านะคะเพราะว่า เฮียนมันมีเฮียนคนบางเราที่นี่ คือเฮียนต่างทุกหลังอะมันสูงแล้วบ่ค่ะบัดที่นี่ ลมมันบ่ค่อยมีก็เลยว่าเอ้าโอเคคันเฮ็ดกระจกทางล่างมันก็คุณค่ากับท่อเก่าก็เลยเอาเฮ็ดกระจกสูงๆสิได้มีลมเข้า นะคะ
แต่ก็เลยสี่สิบบาทเด้อ สองพันหกสี่สิบบาท ขอให้เขาสองพันหกขอให้อยู่สี่สิบบาท
เป็นห้อง ห้องปันปันนี่เป็น นี่ค่ะห้องที่ใส่ในการ ไลฟ์สดนะคะ นี่ เปิดนะห้องโต๊ะ โต๊ะทำงานค่ะ ไมค์ ลำโพง ครบเบิดนะคะ มีห้องทำงานด้วย ขนาดห้องมันทันได้แล้วมันก็เป็นห้องทำงานเป็นปันแล้วค่ะคิดเบิ่งว่าตอนแรกจะซื้อเตียงแบบอ๋อ เตียงนี่สิได้เป็นจักหกฟุต ห้าฟุตหกฟุตแต่ปันคิดว่าน่าจะเอาประมาณบ่เกินห้าฟุต เพราะว่าจะจะให้เตียงมันเล็กเพราะพื้นที่มันก็ไม่ได้กว้างนะคะในการทำงาน เสียวเตียงสักบ่ใหญ่นะคะ คือกะว่าถ้าเกิดญาติหรือผู้ใดมาสิก็เอาเป็นปูผ้านอนเอาคันนอนบ่ได้ เพราะว่าจะเน้นที่ทำงานนะคะ ไว้สำหรับไลฟ์สดแล้วก็เป็นสตูดิโอเล็กๆนะคะแล้วก็เป็นที่สำหรับแบบซ้อมร้องเพลงอย่างเสียค่ะ มันต้องใส่พื้นที่จักหน่อยส่วนคือเราไม่ค่อยมีเวลานอนอยู่แล้วนะ นะคะไม่ค่อยนอนอยู่แล้วนอนนอนเมื่อกี้ชั่วโมงต่อมืออยู่แล้ว ก็เน้นในด้านของการทำงานแล้วกันส่วนเตียงนอนหรืออะไรอย่างเสียก็เอาแบบพอดีพอดีเนาะ ไม่เยอะมาก แต่ห้องน่าสิเอาแบบสไตล์แบบโล่งๆนะคะ ถ้าจะเป็นอัดถ่ายคลิปหรือถ่ายวิดีโออะไรอย่างนี้ก็จะสากก็ต้องจัดเตรียมเอาเปลี่ยน ตาม ความเหมาะสมนะคะ พี่น้องพี่ปันอยากให้เบิ่งไฟนะคะ ไฟในการไล่ ไฟตัวนี้ซื้ออยู่โลตัสนะคะ ปันซื้อไปล่ำ อยู่โลตัส พาโซนิก รวมบัวบัวแล้ว ไปเบิ่งข้างนอกกันเลยค่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังกัน
เดี๋ยวได้
โจมดีๆโจมกลางๆไว้ล่ะ เออโจมมันสั่นละลูกมันจังมาหา นั่นแหละ
ตกซะเนาะโอ้ยตกซะเนาะ
จริงจังเลยพี่ จริงจังเลย
เปิดเอ็นแขนเลยแขนเดียว
ว่างติดๆกันไหมลูก
อ๋อมันเป็นครูกันอยู่
บอกผู้เขามาว่างมึงจังว่างไงมันจังบ่กระทบกันแตกเออ เออ
เอาเอา
เออ
ฉันนี่ปวดเอ็นแขนกับปวดมือ
มันมาเดี๋ยว มันมาเดี๋ยว ท่านปลาไปก่อนใส่เยอะ
เอือตอนนี้ก็หาเรื่องหมาเด้อค่ะ
ผมเข้าไปนั่นเลย
ห้องเครื่องอีกแล้ว
ตอนนี้ก็หาเรื่องหมา เอาเร็วๆเร็ว
ปวดเอ็นแขนแท้ เรียบร้อยพระเอกมา น่านักบ่ครับ นั่งบ่คะเนี่ย
จ้าจ้าจ้า โอเค
เอ้ยเอ้ย
เอาเดี๋ยวเอา
ขับรถไวบ่เนาะข่อย ลูกสาวเดียวสิล่ะ เซ็ง ลูกชายก็บ่มีหลานชายก็บ่มี
เอาเดี๋ยวไปเที่ยวกับบ้า
อันนี้ทั้งเขี้ยวทั้งบะ
แต่อันนี้มัน
เมืองลับแลเด้ออยู่แถวนี้เมืองลับแล
แต่อันนี้มันอันนี้มันต้องเที่ยวทางบ้านเลยปะ
หลานชายบ่มีอันนี้
สองอย่างเลย
แมน ครบเลยครบสูตรเลยพี่น้อง ทั้งเที่ยวทั้งป่า อันนี้คือปูนล้วนๆเลยค่ะ
เอือเอือ
ชุดแบกของหนักไหม
ยังจะกันเลย เออเออ เหลือหนึ่ง
เอาเจอละอันก็พอ
สุดท้ายขอให้รอด เย้ ผมมือ
เป็นตัวมา
ผมมือแม่
อุ๊บอุ๊บอุ๊บ
กูงง แกที่บอกกูเห็นหยัง
ทายไปทางหมดแม่ผมมือแม่กับว่าให้ไปทาง
งงแม่
ผมมือแม่เปิ้ล ผมมือ เอาไม่อ่ะบอนี้เหม็นเลย
ใช่เนาะ
เว้ยเว้ยเว้ย
กูสั่นออกแล้วนะ
เหม็นขยะเหม็นขยะ สกปรก
ไม่กระไรวะ
ว้าเหม็นสุดเลย
เรื่องของแถม
ได้จากหน้าที่แล้ว
ฮะ
หาหน้าที่แล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นปันกับอัปเดตไปสำนีก่อนนะคะถ้ามีเอียงคืบหน้าแล้วปันปันจะมาอัปเดตใหม่ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ